โครงการการพัฒนาโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เอส แอล ซี School as Learning Community เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนจุฬาภรณ์พิชญาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต สอง เอส แอล ซี School as Learning Community โรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ มีขั้นตอนกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน หนึ่ง ขั้น Plan เป็นขั้นวางแผนการจัดการเรียนรู้ ประกอบไปด้วย Model Teacher Buddy Teacher และศึกษานิเทศ Model Teacher จะทำการสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ เรียกว่าแผน A ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบรวมพลัง ห้า ขั้นตอน หรือเรียกว่าแบบ Core Five Step ซึ่งประกอบด้วย ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นการระบุคำถามสำคัญ เป็นขั้นเสนอสิ่งเร้า และรวมพลังระบุคำถามสำคัญ ในขั้นนี้เป็นขั้นนำเข้าสู่บทเรียน และครูจะตั้งคำถาม เพื่อให้นักเรียนร่วมหาคำตอบในขั้นถัดไป ขั้นที่ สอง ขั้นรวมพลังแสวงหาสารสนเทศและวิเคราะห์ ในขั้นนี้เป็นขั้นวางแผนเพื่อรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูล ขั้นที่ สาม ขั้นรวมพลังอภิปรายและสร้างความรู้ ในขั้นนี้เป็นขั้นอภิปรายเพื่อสร้างคำอธิบายด้วยตัวนักเรียนเอง และเชื่อมโยงความรู้สู่คำอธิบายที่ถูกต้องโดยครู ขั้นที่ สี่ ขั้นรวมพลังสื่อสารและสะท้อนคิด เป็นขั้นที่นักเรียนเขียน เพื่อนำเสนอความรู้ที่ได้จากการสร้างด้วยตนเอง มานำเสนอหน้าชั้นเรียน และขั้นที่ ห้า ขั้นรวมพลังประยุกต์และตอบแทนสังคม เป็นขั้นที่นำความรู้ไปใช้ หรือประยุกต์ความรู้ในสถานการณ์ใหม่ และสร้างผลงานเพื่อบริการสังคม ในส่วนของ Buddy Teacher และศึกษานิเทศ จะมีส่วนร่วมในการวิพากษ์แผน A กระบวนการเรียนรู้ขั้นตอนที่ สอง ขั้นดู ซี เป็นขั้นปฏิบัติการสอนและสังเกตการสอน โดย Model Teacher จะนำแผนการจัดการเรียนรู้หรือแผน B ไปจัดการเรียนการสอน โดยมี Buddy Teacher ศึกษานิเทศ ครูวิชาการ ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ และคณะกรรมการสถานศึกษา เข้าสังเกตการสอน ซึ่งในส่วนของ Buddy Teacher จะคอยสังเกตการจัดการเรียนรู้ขั้นสอน และคอยบันทึกการสังเกตการสอน ขั้นตอนที่ สาม ขั้น Reflect เป็นขั้นสะท้อนคิด โดย Buddy Teacher ศึกษานิเทศ ครูวิชาการ ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ และคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกันสะท้อนคิด การจัดการเรียนการสอนของ Model Teacher เพื่อที่จะนำผลจากการสะท้อนคิด และคำแนะนำต่างๆ มาปรับแผนการจัดการเรียนรู้ และขั้นตอนที่ สี่ ขั้น Redesign เป็นขั้นออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ใหม่ ซึ่ง Model Teacher จะนำผลจากการสะท้อนคิด และคำแนะนำต่างๆ มาปรับแผนการจัดการเรียนรู้ รวมถึงวิธีการ เทคนิคการสอน และสื่อการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อให้ได้แผนนวัตกรรมที่สมบูรณ์ ซึ่งเรียกว่าแผน C